สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดนันท์ สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สนับสนุนการก่อสร้างและปรับปรุงอาคารเรียนและอาคารประกอบอื่นๆให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไปรษณีย์ไทย บ้านห้วยหมากลำ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์ อัยการสูงสุด นำคณะผู้บริหารและนายกสมาคมภริยาอัยการ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานกาชาด สำนักงานอัยการสูงสุด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายจงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำคณะกรรมการงานกาชาดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสาวภาวนาตันละไมงามและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ชนินทร์ ทินโชตินายกสมาคมนักเรียนเก่าเนเธอร์แลนด์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการบริหารสมาคมที่ปรึกษาสมาคมและผู้แทนทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายเกรเกอรี่อาร์เธอร์แมสแมนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางวันนีไทยพาณิชย์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าสี่เจ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายสุกันสังวรรณะและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารบรรจุถุงสำเร็จประกอบด้วยข้าวกอขอสี่สิบสามข้าวหอมปทุมและข้าวหอมมะลิเพื่อทรงใช้ประโยชน์ตามพระราชอัธยาศัย นายมงคลตันสกุลนายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเพียรโกยสันติสุขผู้จัดการปกครองศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงส่งวาดนำคณะผู้แทนศาลเจ้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับใช้ในการช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ต่อจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิรดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกเดชาเหมกระศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคม คณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกล นานาชาติ Tour of Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Bike for All ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องแปรสภาพขยะอินทรีย์ให้เป็นดินออร์แกนิก เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย
เพื่อจะทำการบดย่อยเศษอาหารเป็นขั้นตอนที่หนึ่งหลังจากที่ห้องที่สอง
เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายชัยสิทธิ์ไพบูลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยฉะเชิงเทรานำคณะกรรมการจัดทำโครงการบรรพชาสามเณรและอบรมศีลจารินี เนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการจำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ฉะเชิงเทราการกุศล พร้อมด้วยครูและนักเรียน โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยฉะเชิงเทราเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดทำโครงการและการจำหน่ายสินค้า สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ต่างๆของจังหวัดฉะเชิงเทรา ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางสุมนใจคิด นายกก่อตั้ง สโมสรโรตารี่ พลูตาหลวง ภาค สามสามสี่ศูนย์ โรตารี่สากล และประธานบริหารและพัฒนาชุมชน สโมสรโรตารี่พลูตาหลวง นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายมโนชัยสุดจิต อุปนายก สมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ นำคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สิบเก้า โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายแพทย์อุทิศศักดิ์ หริรัตนกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา นำคณะมูลนิธิมิตรภาพสัมพันธ์ เพื่อผู้ป่วยมะเร็ง เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรม เดินวิ่งคิดถึงพ่อ ส่งต่อลมหายใจปีที่สาม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าทอเกาะยอจังหวัดสงขลาเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายอรรถพลเสือคำรณ นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ หลักสูตรภาษาอังกฤษ นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เอ ซี อี พี Golf Championship สองพันสิบเก้า และจากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศล เอ ซี อี พี พี ที เอ Family Rally หกสิบสอง ครั้งที่สาม โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยดังนี้ คณะมูลนิธิลูกเสือชาวบ้านเขตคลองสานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารบริษัทมานาเมเจอร์อินโนเวชั่นจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะมูลนิธิพิทักษ์ประชาชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะการประปานครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะกรมการขนส่งทางบกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะบริษัท King Power International จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะกองบัญชาการกองทัพไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน นางสาววิชุดาปานกลางผู้แทนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะธนาคารออมสินเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะบริษัทเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลชูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะบริษัท ซี พี เอฟ Trading จำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
เทเวศประกันภัยจำกัด แปดพันบาท กลุ่ม เคไอเชียนจำนวนสองแสนบาท
ถวายเป็นถนนนครสวรรค์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะนำศิลปินร่วมสมัยดีเด่นที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินศิลปาธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติศิลปาธรดังนี้ สาขาทัศนศิลป์ นายอรินชัยรุ่งแจ้ง สาขาดนตรี นายไกรวัน กุลวัฒโนไทย สาขาศิลปะการแสดง นายวรรณศักดิ์ สิริล่าสาขาสถาปัตยกรรม นายฉัตรพงษ์ ชื่นฤดีมน สาขาศิลปะการออกแบบ นายสุรชัย พุทธิกุลางกูล พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงนำคณะทำงานกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตองค์จำลองเนื้อบรอนซ์ปิดทองยอดพระเกศซึ่งยอดพระเกศบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขนาดหน้าตัก สี่สิบแปด เซนติเมตร นายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
President Yamashita-san, please say something about Akio Toyoda.
Yes, uh, first we
ในอาคิโตโยดะขอพระราชทานอภัยที่วันนี้ไม่สามารถมาเข้าเฝ้าด้วยตนเองครับ
uh, after COVID we finished, he really want to come because he loves Thailand. And
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูง ออกซิเจนไฮโฟลว์ แก่โรงพยาบาลชุมชน ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เพื่อใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปัญหาระบบการหายใจจำนวนมากขึ้นในขณะนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้างในขณะนี้ ทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ได้จัดพิธีรับพระราชทาน เครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศ อัตราการไหลสูง ออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน สิบสาม เครื่อง เพื่อเชิญไปมอบให้แก่โรงพยาบาลในสังกัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีร่วมในพิธี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี มีโรงพยาบาลในสังกัดที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน สิบแปด แห่ง โรงพยาบาลสนามหนึ่งแห่ง ซึ่งในขณะนี้ผู้ป่วยมีปัญหาระบบการหายใจจำนวนมากขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องใช้เครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูงเป็นจำนวนมาก การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการนำไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตตามพระราชประสงค์ต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานอาหารแก่คนงานแคมป์ก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตบางคอแหลมและเขตบางพลัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยต่อประสบกนิกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญอาหารพระราชทานจำนวน สามร้อย กล่อง พร้อมน้ำดื่มและเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน ไปมอบให้แก่นายวิทูล อภิสิทธิ์ภูวกุล ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลม เพื่อนำไปมอบให้คนงานในแคมป์ก่อสร้างจำนวน สอง แห่ง ในพื้นที่เขตบางคอแหลม ในระหว่างการกักตัว การได้รับอาหารพระราชทานอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ และที่บริเวณหน้าสวนหลวงพระรามแปด เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญอาหารพระราชทาน ในเมนูหมูไข่พะโล้ และไก่ผัดกระชายกรอบจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กล่อง ไปมอบให้แก่นางสาวปัญชพัฒน์หลักดี ผู้อำนวยการเขตบางพลัด เพื่อนำไปมอบแก่ประชาชนผู้กักตัวในแคมป์ก่อสร้าง ในพื้นที่เขตบางพลัด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่โกดังสเตเดียมการท่าเรือ เขตคลองเตย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองทัพภาคที่หนึ่ง โดยกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ และกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ จัดตั้งรถครัวสนามพระราชทาน เพื่อประกอบอาหารไปมอบแก่ประชาชน ผู้กักตัวในแคมป์ก่อสร้าง ในพื้นที่เขตคลองเตยจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กล่องต่อมื้อนอกจากนี้ยังได้มอบอาหารพระราชทานให้กับผู้กักตัวในแคมป์ก่อสร้างในพื้นที่เขตวัฒนาอีกจำนวน สี่ร้อย กล่องต่อมื้อด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรุงเทพมหานคร จัดหน่วยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ภาคสนาม ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้ที่อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตบางเขน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ภาคสนาม ร่วมกับกรุงเทพมหานคร นำร่องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เป็นรอบแรก โดยระบบที่นำมาใช้ในการฉีดวัคซีนภาคสนามรูปแบบใหม่ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกันพัฒนากับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ เอ ไอ เอส โดยใช้แท็บเล็ตและ card reader ในการลงทะเบียนและบริหารจัดการข้อมูล และให้คนรับวัคซีนนั่งอยู่กับที่ตั้งแต่เริ่มต้นลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน วัดความดัน ฉีดวัคซีน และเฝ้าระวังอาการหลังฉีดจนเสร็จ โดยไม่ต้องเดินไปตามจุดต่างๆ โดยให้เจ้าหน้าที่พยาบาลและแพทย์เป็นผู้เดินให้บริการแก่ผู้ที่มารับวัคซีนเอง ทั้งนี้หลังฉีดวัคซีนเสร็จวันต่อวัน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะนำรายงานข้อมูลของผู้มารับบริการฉีดวัคซีนของทั้งวันมาสรุปข้อมูลที่อัปเดต ประกอบด้วยรายงานการฉีดวัคซีนทั้งหมด รวมถึงชื่อผู้รับวัคซีน บัตรประชาชน ชนิดของวัคซีน ผลแทรกซ้อน และกระบวนการติดตามผู้รับวัคซีนจนจบการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง หลังจากนั้นข้อมูลทั้งหมดจะนำส่งให้กระทรวงสาธารณสุข ทำให้เกิดความคล่องตัวในการรับส่งข้อมูลจำนวนมากในวันต่อวัน วัดปทุมวนารามราชวรวิหารสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในการช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครวันนี้ได้จัดทำกล่องอาหารปันสุขจำนวน หกร้อยยี่สิบ ชุดซึ่งวัดปทุมวนารามราชวรวิหารมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่ให้วัดที่มีศักยภาพร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในการช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อประโยชน์เกื้อกูลด้านสาธารณสงเคราะห์อันเป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่สำคัญของคณะสงฆ์ โครงการกล่องอาหารปันสุขจะจัดทำไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานวัตถุดิบเพื่อใช้ในโครงการกล่องอาหารปันสุข และผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของโดยเสด็จพระราชกุศลด้วย ซึ่งทางสำนักงานเขตปทุมวันได้นำไปส่งมอบให้แก่ชุมชนในเขตปทุมวันได้แก่ชุมชนแฟลตสน.ปทุมวันบุคลากรทางการแพทย์และพนักงานเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน บุคลากรทางการแพทย์ศูนย์สาธารณสุข สิบหก ลุมพินีบุคลากรทางการแพทย์ศูนย์สาธารณสุข ห้า จุฬาลงกรณ์และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเขตปทุมวัน โดยปฏิบัติตามมาตรการด้านต่างๆของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และของทางราชการอย่างเคร่งครัด สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบโครงการกล่องอาหารปันสุขได้ที่บัญชีวัดปทุมวนารามธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ห้า สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่องในเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งลูกชิ้นปลาหมูบะช่อพร้อมด้วยผักผลไม้อบกรอบจำนวน สี่ร้อย กล่องนำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลเอราวัณเขตบางบอนและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพื่อส่งมอบแรงใจ โดยในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจให้กันโดยเฉพาะในยามที่คนในชาติประสบปัญหาต่างๆซึ่งสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้น้อมนำมาเป็นหลักในการดำเนินงานส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้มีจิตอาสาและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่แน่วแน่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลพร ณพินทากรสวัสดีค่ะ
ส่วน